สวัสดีค่ะ IT กับพี่มัทนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะมาแชร์ความรู้อีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับ Computer นะคะ หลายๆคนนะคะก็คงจะ เคยเจอปัญหานะคะ เครื่อง Computer ของเราเนี่ยค่ะช้าอืดนู่นนี่นั่นนะคะ แบบใช้มาสักพักนึง อย่างเช่นทำไมตอนซื้อ Computer มาใหม่ๆเนี่ย มันเร็วจัง แต่พอใช้ไปสักพักเนี่ยทำไมมันช้านะคะ อันนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก temp ที่อยู่ใน Computer ของเรานะคะ มันสะสมเยอะมากขึ้นมากขึ้นนะคะ temp คืออะไรนะคะ temp มันก็ย่อมาจาก temporary นะคะ ก็คือหรือไฟล์ชั่วคราว หรือไฟล์ที่ ผ่านการเปิดมาแล้วหรือผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ มันก็จะแบบเก็บสะสมสะสมนะคะทำให้ Computer เรามีส่วนที่ทำให้มันช้าหรืออืดได้นะคะ ทีนี้เราจะมาแก้ไขยังไง อันนี้นะคะเป็นเทคนิคเด็ดๆเลยนะคะ หลายๆคนก็คงจะไม่รู้นะคะ วันนี้มาจะมาแชร์วิธีทำเหมือนเดิม ดูตามนะคะ พิมพ์ตามนี้เลยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์คำว่า temp t e m p แล้วก็เปอร์เซ็นต์เปิดเปอร์เซ็นต์ปิดนะคะ อย่างนี้เลย พิมพ์แค่นี้ enter ปึ๊บ เห็นไหมคะ โอ้ไฟล์อะไรก็ไม่อยู่ <laughs> ไฟล์อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ อะไรเนี่ย ต้องเก็บไหม ต้องยังไง กลัว ฉันไม่กล้าลบ ฉันกลัวว่ามันจะเป็นไฟล์ที่ฉันใช้หรือเปล่า ไม่ต้องกลัวค่ะ ลบไปเลย ไม่มีผลกับ Windows รับรองลบแล้วไม่ทำให้เครื่องมีปัญหาแน่นอน เพราะมันก็คือ มันคือไฟล์ขยะ พูดง่ายๆคือเป็น temp เป็นขยะนะคะ วิธีทำคือ Ctrl A นะคะ Ctrl A ก็คือเหมือนเราก็เลือก all เลือกทั้งหมดนะคะ Ctrl A แล้วก็กด Shift ค้างไว้ กด delete เลย ที่กด Shift เพราะว่าเราจะลบแบบถาวรไม่ให้มันไปค้างอยู่ในถังขยะนะคะ ทุกคนก็คงจะพอรู้กันอยู่เนาะ โอเค enter อ่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็คือเราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันก็อาจจะแบบว่ามันอาจจะมีแบบ การรันนิดหน่อยอยู่นะคะ อย่างเช่นเห็นไหมนี่ พวก Acrobat หรืออะไรเงี้ย คือมันจะชอบ อยู่ในพวก temp หรือในขยะค่ะ พวก Adobe อ่ะ คือมันจะชอบแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะชอบเก็บ log ไฟล์ที่เวลาเราเปิดขึ้นมาเฉยๆเนี่ย มันจะชอบเก็บไว้นะคะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย Photoshop Illustrator Premiere อะไรพวกเนี้ยค่ะ มันจะชอบเก็บไว้ โอเค อ่ะ อันไหนที่ลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียส แล้วก็ cancel ไปก็มันก็ค้างอยู่นี่ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า อันนี้เหมือนมัน เหมือนมาใช้งานมันอยู่เนี่ย มันเหมือนเอามันมาไว้ตรง taskbar เนี่ย มันก็แบบมัน มันก็จะรันอยู่ มันเลยลบไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือ ตามที่มันบอกเลยนะคะ เป็นการเคลียร์ไฟล์ใน temp จำได้ใช่ไหม แค่กดปุ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็พิมพ์ temp ปุ่มเปิดปิด อันนี้ ไฮโซมากนะคะ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปพิมพ์อะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่รู้คีย์ลัดอย่างที่มัดพิมพ์ไปตะเกีย เราก็เข้ามาตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เข้าที่ Drive C นะคะ Drive C User นะคะ อันนี้มันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ขึ้นกับ Computer ของเรานะคะ มันก็จะคือ Drive C นะคะ User อ่า ของมัดมันอยู่ที่นี่ ThinkPad นะคะ แล้วก็ไหน ไหนต่อ อ่า อยู่เอาไหนล่ะ โทษทีนะคะ ที่ใหม่ หาไม่เจอ อ๋อ อยู่ในนี้ อ่ะ โทษทีค่ะ มันจะอยู่ใน Drive C User นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Computer ของเรานะคะ เป็น Computer name นั่นแหละ อย่างเช่น ถ้า Computer name มาตั้งชื่อว่ามัด ก็จะเป็น Drive C Folder User มัด แล้วก็นี่เลย Folder App Data แล้วก็ต่อด้วย Folder Local เสร็จแล้วก็ Folder Temp เหมือนกันหมดนะคะ ทุกเครื่องเหมือนกัน ต่างกันแค่ชื่อ ชื่อ Computer name นะคะ เนี่ย อยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือถ้าใครที่ไม่ได้พิมพ์คีย์ลัดนะ เราก็เข้ามาที่ตรง App Data แล้วก็ Local นะคะ Temp นะคะ ไฟล์ขยะที่เราเปิดทั้งหมดมันก็อยู่ในนี้ บางคนนี่ ตั้งแต่ใช้ Computer มาไม่เคยเคลียร์เลยนะคะ ก็โอ้โหสะสมตรงนี้เป็น สิบยี่สิบจิกอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ก็เลยแบบบางคนแบบ ไดซีฉันหายไปไหน ทำไมเหลือแค่นิดเดียวเองเนี่ย ฉันก็ลงโปรแกรมนิดเดียวเองนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ มันไปอยู่ใน temp มันไปกินพื้นที่ไดซีของคุณนั่นแหละ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการลบขยะใน Computer โดยใช้ฟังก์ชัน temp นะคะ เปอร์เซ็นต์ temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นคีย์ลัดนะคะ ก็คงจะได้อ่าคงจะ ได้อะไรไปอยู่เนาะ <laughs> โอเค มันมันดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเราไม่รู้เนี่ย ก็ก็มีหลายคนใช่ไหมล่ะ ที่ไม่รู้เหมือนกันเนาะค่ะ โอเค อันนี้มันก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ อย่าลืมด้วยนะเอ่อเราอาจจะเคลียร์ temp ประมาณสัปดาห์ละสามครั้งก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเคลียร์บ่อยเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วคลิปนี้นะคะอ่า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ จะได้ทำคลิปดีๆให้ ฟัง แล้วก็ให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย